มอ.ปัตตานีผนึกกำลังนะคะร่วมกับชมรมธุรกิจบริการสุขภาพภาคใต้ตอนล่าง จัดอบรมค่ะในหลักสูตรผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพ หลักสูตร 100 ชั่วโมงนะคะต่อเนื่องเป็นรุ่นที่ 2 นะคะ หนุนเสริมเรื่องของ SDG ค่ะด้านการส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มอ.ปัตตานีค่ะร่วมกับสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และชมรมธุรกิจบริการสุขภาพภาคใต้ตอนล่างจัดอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะในเรื่องของหลักสูตรผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพ 100 ชั่วโมงนะคะต่อเนื่องเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะคะเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งงานนี้ก็เป็นการผนึกกำลังและความร่วมมือนะคะในการคิดค้นหลักสูตรผลิตบุคลากรนะคะที่เกี่ยวข้องกับการบริการด้านสปารองรับการเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะของธุรกิจสปานะคะเป็นการตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของหน่วยงานในการบริการวิชาการเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนค่ะอีกทั้งก็เป็นการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนสร้างการเรียนรู้ในทุกช่วงวัยนะคะโดยเฉพาะการพัฒนาความร่วมมือเพื่อบริการวิชาการและการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้สอดคล้องตามเป้าหมายนะคะในการพัฒนาที่ยั่งยืนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะภายใต้บทบาทนะคะของหน่วยปฏิบัติการส่วนหน้าของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรือกระทรวงอว.ดำเนินการภารกิจร่วมกันนะคะขับเคลื่อนเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ที่ 8 นะคะในการมุ่งส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนนะคะผ่านกระบวนการยกระดับการผลิตภาคแรงงานการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการผลิตโดยการบรรลุให้ถึงเป้าหมายดังกล่าวนี้ให้ความสำคัญค่ะกับการเสริมสร้างความเป็นผู้ประกอบการสร้างงานนะคะรวมถึงการดำเนินนโยบายในการขจัดปัญหาแรงงานที่ผิดกฎหมายแรงงานทาสนะคะรวมถึงเรื่องของการค้ามนุษย์นำไปสู่การจ้างงานอย่างเต็มที่นะคะมีคุณภาพแล้วก็มีงานที่มีคุณค่าสำหรับทุกคนภายในปี 2573 ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะจบหลักสูตรแล้วค่ะสามารถจะนำประกาศนียบัตรนะคะจากการอบรมในหลักสูตรนี้ไปทดสอบนะคะแล้วก็ประเมินความรู้ความสามารถของผู้ที่ขอรับใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการนะคะในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพประเภทกิจการสปาได้ด้วยนะคะเป็นการส่งเสริมอาชีพด้านธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพอย่างยั่งยืนสร้างความมั่นคงด้านรายได้แล้วก็ให้กับผู้ประกอบการด้วยค่ะอาจารย์โอมคะ
ครับทั้งนี้นะครับทั้งสองหน่วยงานได้พัฒนาหลักสูตรที่มีความโดดเด่นและแตกต่างกับหลักสูตรผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพ100 ชั่วโมงจากที่อื่นๆนะครับเนื่องจากหลักสูตรนี้มีการสอดแทรกเนื้อหาสปาฮาลาลนะครับโดยการสนับสนุนด้านวิทยากรผู้มากประสบการณ์จากสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับและเป็นหลักสูตรแรกของภาคใต้ตอนล่างที่ได้รับการรับรองหลักสูตรจาก กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ตามมาตรฐานหลักสูตรกลางของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานสปาเพื่อสุขภาพอย่างมีมาตรฐานนะครับ เป็นการผลิตบุคลากรในงานธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพอย่างมีมาตรฐาน เทียบเท่าสากลตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานด้านสปาของประเทศ และส่งเสริมการดำเนินกิจการสปาเพื่อสุขภาพที่ได้มาตรฐานตามพระราชบัญญัติที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ด้วยครับ
ค่ะ
เรามาฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับจาก ผู้จัดโครงการนะครับ แล้วก็รองผู้อำนวยการชมรมธุรกิจบริการสุขภาพภาคใต้ตอนล่างนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรดังกล่าวครับ
ค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ร่วมกับสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับแล้วก็ ชมรมสปาเพื่อสุขภาพ ภาคใต้ตอนล่างครับก็ เราได้ร่วมมือกันมาเป็นระยะเวลามา2ปีแล้วนะครับปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราทำการจัดฝึกอบรมนะครับหลักสูตรผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพ100ชั่วโมงซึ่ง สามารถตอบโจทย์เรื่องของยุทธศาสตร์ของคณะของเรานะครับเพื่อในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัยนะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับ SDG นะครับทั้ง SDG 8 ในเรื่องของการส่งเสริมการเจริญเติบโตและครอบคลุมการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับในเรื่องของการจ้างงานการผลิตครับในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะผลิตผู้ดำเนินการสปานะครับเป็นรุ่นที่2ในปีนี้เพื่อที่จะไปเติมเต็มในธุรกิจสปานะครับในพื้นที่ทั่วประเทศนั้นเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญมากในการที่จะพัฒนาทั้งทรัพยากรมนุษย์และ เศรษฐกิจพื้นที่สามารถที่จะขับเคลื่อน เรื่องของธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับให้มีความ เขาเรียกว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่สามารถที่จะเติมเต็ม เรื่องของ การประกอบอาชีพ การสร้างรายได้ให้กับ บุคลากรบุคคลที่มีความสนใจในการทำธุรกิจ ในลักษณะอย่างนี้นะครับ
ในนามของชมรมธุรกิจบริการสุขภาพภาคใต้ตอนล่างนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ที่ให้เกียรตินะครับทางชมรมนั้นได้มา ทำความร่วมมือ ในการเปิดหลักสูตรผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพ 100 ชั่วโมงร่วมกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทางมหาวิทยาลัยนั้นก็เป็น professional ในเรื่องของหลักวิชาการ ในส่วนต่างๆที่ผู้ดำเนินการสปาณปัจจุบันนั้นต้องการเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มเรื่องของภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่ 2 หรือภาษาที่ 3 นะครับ จะมาช่วยเสริมในหลักสูตรของผู้ดำเนินการสปาเนี่ยให้มีประสิทธิภาพและศักยภาพมากยิ่งขึ้นเลยครับ อีกทั้งนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของหลักวิชาการด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ financial ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ และอีกหลายภาคส่วนของวิชาเลยครับ ที่จะมาเติมเต็มให้ผู้ที่เข้าอบรม ในหลักสูตรผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพนั้นนะฮะมีคุณวุฒิมากยิ่งขึ้น ก็ดีใจครับที่วันนี้ในภาคใต้ตอนล่างของเรานะครับ ได้เกิดหลักสูตรนี้เกิดขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรม และขับเคลื่อนมาถึงรุ่นที่ 2 เรียบร้อยแล้ว คาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในรุ่นถัดไปนั้น เราจะได้สร้างผู้ประกอบการ ผู้ดำเนินการที่มีศักยภาพยิ่งขึ้นนะครับ และก็สามารถจะเติมเต็มอุตสาหกรรมเวลเนสหรืออุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพในประเทศไทย หรือแม้กระทั่งในภูมิภาคภาคใต้ของพวกเราเองนะครับ ให้เติบโตอย่างต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับการได้มีโอกาสมาเรียนหลักสูตรผู้จัดการสปาหรือ Spa Manager รุ่นที่ 2 ซึ่งจัดโดยคณะ มนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ เพราะว่า หลักสูตรนี้เนี่ยมีความครบเครื่องไม่ว่าจะทางด้านวิชาการนะฮะการดูงานรวมถึง case study และ ในหลักสูตรก็ได้มีผู้ประกอบการตัวจริงนะฮะรวมถึงผู้ที่กำลังวางแผนมีความตั้งใจจริง เข้าสู่ธุรกิจสปานะฮะก็ได้มีองค์ความรู้ ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ รวมถึงศิษย์เก่าในรุ่นที่1นะฮะก็เข้ามาให้คำแนะนำนะครับ ก็ เป็นหลักสูตรที่ดีครับ แล้วก็อยากที่จะให้มีหลักสูตรในรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 ต่อไป เนื่องจากว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการทำให้ทราบแนวทางในการทำธุรกิจ และก็สามารถที่จะนำเป็น ความรู้ที่ติดตัวไปในการประกอบวิชาชีพได้จริงครับ
หลังจากที่ได้มาอบรมในครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าปกติเปิดร้านสปาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หลักสูตรที่ได้เนี่ยครอบคลุมอาจารย์มีองค์ความรู้ แล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมเรียนก็ได้ทั้ง connection นะคะ แล้วก็ได้ อาชีพหลากหลายเพื่อนๆที่มาเรียนนะคะ ก็เลยทำให้สามารถต่อยอดในธุรกิจในการทำสปาได้ค่ะสำหรับความประทับใจที่มาเรียนในครั้งนี้นะคะ ประการแรกเลยก็คือประทับใจที่ได้ความรู้ค่ะ แล้วก็ได้เพื่อน ได้รู้จักกับคณะอาจารย์นะคะที่มาสอนซึ่งมีความรู้ความสามารถ แล้วก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับทางภาคธุรกิจที่เราปฏิบัติงานอยู่ได้ค่ะ
ค่ะได้รับประโยชน์มากเลยนะคะยินดีด้วยสำหรับผู้ประกอบการและก็ผู้ที่สนใจได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้นะคะอาจารย์อมคะ
ครับเรามีหลักสูตรหลายๆหลักสูตรนะครับไม่ว่าจะเพื่อประชาชนนะครับ
ค่ะ
เป็นหลักสูตร non degree นะครับแล้วก็หลักสูตรที่ได้ปริญญานะครับสำหรับน้องๆเยาวชนที่จะเรียนทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกต่อยอดนะครับในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับ
ค่ะ